เอานี่
น้องเลี้ยงอะไรลูกน้องเลี้ยงอะไร
มือพองหมดแล้ว
โน้ย
นี่
ลูกแก้วเลี้ยงอะไรคะ
เด่น
แมว ใช่แมวปะ แมวหรือต่าย น้องแก้ว อ๋อเลี้ยงต่ายอันนี้อะไรหนู
จู
หนู นี่ต่ายนี่หนู
ไอ อืม
น้องยังไม่หิวมั้งลูก
ที่ฟันหมาคงมา
แก้วจ๋าน้องยังไม่หิวหรือเปล่าคะลูก
ห้าครึ่งกับห้าหก ตัดทีเดียว อะไร นี่เขาแบบนี้ เอาของปลาลอยมาเนี่ย ป่าบอกว่า เอาไว้ที่เย็นหมดแล้ว ไม่เหลือไม่หล่ออะไรอีกแล้วชีวิตนี้
หมด
หมด
ไปเอามาใหม่
ก็ เดี๋ยวต้องโทรบอก
หมดหมดแหละ
อืม
ปิวมันปิวหาย
ตัดเลี้ยงแสนรักนี่ลูกฮะ นั่นน่ะน้องตัวนั้นหลับใหญ่แล้วน่ะ น้องหลับปะน่ะ
พอร้อนไหม
ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วไหนตาย
พูดด้วย
ได้
นู่น
ชอบกด
แล้วไหนหนูไหนหนูไหนหนู
ดู
หนู
ใจ
นี่ตายอยู่นี่ ไหนหนู
ใจ ปู
ตายที่ไหนอันไหนหนู
ตู
หนูเก่งจังเลยไหนตายไหนตาย
ตู
อ๋อนี่ก็หนู ไหนตาย
ตู ใจ เจ้า
อืม
ใจ อืมใจ
ไหนตาย ตัวไหนตายลูก
นอน
อ๋อแล้วไหนหนู
เนี่ย
เนี่ยอ๋อจ้ะ
โอ้
โอ้
นี่
โอ้น้องจะหนีเที่ยวแล้วนี่ เอาน้องลงไป
เดินไปหยิบไฟเบอร์ให้หน่อยดิ
ทำอะไร
จะรัดไว้หน่อย
รับใบตัดเลยนะ
คมกริบ